ในที่สุด ในที่สุด
เอาเลยบ่
ก็เจอจ้า พี่น้องจ๋า โอ้ย เห็นบ่แม่เว้าแล้ว เฮาสิโชคดีอยู่ จะพาไปหมายลับนะ ว้าย โอ้ย ขอบคุณพระเจ้า ขอบคุณ
ใครนะ
ขอบคุณค่ะ
มือสั่น
มือสั่นเลย ไม่คิดว่าจะได้ บ่คิดว่าสิได้เนาะ
ย่างจนเมื่อย
ย่างจนเมื่อยแล้วพี่น้อง หลานสาวข้อยว่าเมื่อยแล้ว
อย่าออกไป
เอาเคลียร์กันลูก เคลียร์กัน
ออกไป
ไป เคลียร์มาใส่แม่นี่ เอาบ่เห็นสิบ่ เคลียร์มันดูทางนั้นมันไข่บ่ปุ๊กๆอยู่ เดี๋ยวสิพาลงไปเบิ่งทางลุ่มอีก
อุ้ย
โอ้ย ลอย เธอน่ะใจเย็นๆ
อุ้ย มีดมันบ่คัก
เสียโสมเบิดของแม่นะ
เอาผ้าเจ้ามาดู
ให้ผ้าแม่นะ เอานั่นแหละ อ่ะ ปกไว้ลูก ปกไว้ สปอร์มัน มันสิเห็น เออ ไป มาพี่ ออกมาพี่ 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 แม่สิเก็บเอาได้อันนี้ แม่สิเอาไปปลูก มาลูกมา มานี่ทางนี้ แม่เห็นอยู่ทางนี้ เร็วเร็วเร็ว นี่ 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 ลอย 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 เห็นบ่ นี่ ว้าว เสียดาย
เอา
เอาเป็นหยัง เอาเก็บลูกเก็บ พี่น้อง เอาแม่นี่ดอกนี่เห็นบ่นี่
หาเบิ่งอีกก่อนเด้อ
หา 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 สวยงามมากเลยจ้า โอเค โอเค เห็ดเผิ้งขมก็มี เอากระตามาใส่เห็ดเผิ้งขมน้อยพุ่นนะ เห็ดเผิ้งขม โอ้ย คอหักแหละ พี่น่ะ เต็มเลยน้อย เห็ดเผิ้งขม นี่ลอยบ่เห็นตัวนี้ แม่เว้าอยู่ นี่น่ะ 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 จุลูอยู่ เห็นอยู่บ่นี่ นั่น เคลียร์มันดู มันอยู่ไกลกันนี่แหละ นะ เคลียร์อีกลูกแม่ว่ามันต้องมีอยู่ดอก หาเบิ่งก่อนมันเป็นหมู่ใหญ่
อือหือ
ถอน <laughs> ถอนแล้ววะ มองนั่นเด้หนูยังไม่ได้อันนี้เลย น่ะให้เพิ่งขมเนี่ยเอาสักก่อนลูก
มันขมก่อน
เพิ่งขมก่อนเพิ่งขมก่อน แม่ย่างไปเบิ่งให้เพิ่งสาดกันเด้อ
อืม
คักอีหลีนี่นะ เดี๋ยวไปดูเห็ดผึ้งชาติตรงนั้นก่อนเด้อ แป๊บนึง